สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอา เรื่องของคู่มือการปฏิบัติตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดมาพูดคุยกันนะครับ เนื่องจากวันนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย เขาได้มีหนังสือสั่งการนะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการในเรื่องของโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดนะครับ ซึ่ง กองสาธารณสุขท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย เขาได้จัดทำคู่มือการดำเนินโครงการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีความเป็นมา มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรนะครับ ซึ่ง ใน ที่มาและเป้าหมายของโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทารกแรกเกิดที่มีอายุครรภ์น้อยกว่า37สัปดาห์เนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นเด็กทารกที่ เกิดหรือว่าคลอดก่อนกำหนดนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตและก็พบภาวะแทรกซ้อนทำให้ทารกเนี่ยมีความพิการในช่วงหลังคลอดและก็มีพัฒนาการที่ล่าช้านะครับ ภาวะการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยก็อาจจะเกิดได้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกคนแต่ถ้ามีภาวะเสี่ยงก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะการคลอดก่อนกำหนดขึ้นมากขึ้นนะครับ กระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะคณะกรรมการอำนวยการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดนะครับ ตรงนี้เป็นที่มานะครับทีนี้เป้าหมายเพื่อลดการอัตราการคลอดก่อนกำหนด โดยในปีงบประมาณ 2566 ลดลงร้อยละ 50 ในปีงบประมาณ 2567 อีกร้อยละ 50 นะครับ ทีนี้ ต่อมาเนี่ยแนวทางของการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเนี่ย แนวทางเนี่ยเพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมจึงให้มีการบูรณาการการทำงานในทุกระดับตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยแต่งตั้งคณะกรรมการในแต่ละระดับและก็ให้มีผู้แทน7ภาคีเครือข่ายก็ได้แก่ภาครัฐภาควิชาการภาคศาสนาภาคประชาชนภาคเอกชนภาคประชาสังคมและสื่อมวลชน ขับเคลื่อนผ่าน4ระดับ5กลไก7ภาคีเครือข่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูในระดับจังหวัดกันก่อนนะครับ ในระดับจังหวัดเนี่ยเขาให้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงลุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดในระดับจังหวัดก็ประกอบไปด้วย 1. คณะกรรมการอำนวยการก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน มีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและท้องถิ่นจังหวัดเป็นเลขานุการ 2. คณะกรรมการติดตามประเมินผลก็จะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการสาธารณสุข ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการสาธารณะท้องถิ่น และ ประสานงานท้องถิ่นอำเภอเป็นเลขานุการร่วม ตรงนี้เป็น โครงสร้างของคณะกรรมการในระดับจังหวัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ หน้าที่นะครับในเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงอันตรายของการคลอดก่อนกำหนด เป็นตัวชี้วัดการดำเนิน งานตามนโยบายของจังหวัดในด้านที่ 1 การบริหารจัดการของการประเมินประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA จัดเก็บสถิติ อัตราคลอดก่อนกำหนด นะครับโดยจัดเก็บสถิติเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 และก็ รายงานข้อมูลครั้งแรกภายใน 31 มกราคม 2566 ตรงนี้ในส่วนระดับจังหวัดนะครับ ต่อมา ในระดับอำเภอ ในระดับอำเภอเนี่ยก็ให้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดในระดับอำเภอก็คือ1เนี่ยคณะกรรมการอำนวยการก็มีนายอำเภอเป็นประธานมีสาธารณสุขอำเภอท้องถิ่นอำเภอเป็นเลขานุการร่วม 2 คณะกรรมการติดตามประเมินผลก็จะมีปลัดอำเภอเป็นประธานมีผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอท้องถิ่นอำเภอเป็นเลขานุการร่วมนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ถึงอันตรายของการคลอดก่อนกำหนดสร้างการรับรู้ ให้แก่คู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสในการวางแผนครอบครัวและการเตรียมความพร้อมก่อนการมีบุตรติดตามประเมินผลให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด โดยในปี 2566 ถึง 2567 ให้ลดอัตราการคลอดก่อนกำหนดร้อยละ 50 นะครับ ต่อมาในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาให้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริม สุขภาพเชิงรุก ในระดับท้องถิ่นเนี่ยในการลดภาวะคลอดก่อนกำหนดประกอบไปด้วย 1 คณะกรรมการอำนวยการซึ่งก็จะมีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธานมีปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเลขานุการ 2 คณะกรรมการติดตามประเมินผลก็จะมีปลัดท้องถิ่นเป็นประธานมีผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเลขานุการนะครับ แล้วก็มีการมอบหมายบุคลากรในสังกัด หรือสถานพยาบาลสาธารณสุขให้คำแนะนำแก่คู่รัก และก็หญิงตั้งครรภ์ จัดทำทะเบียนข้อมูลหญิงตั้งครรภ์โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงอันตรายของการคลอดก่อนกำหนด ช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ในการรับส่งไปพบแพทย์ ก็ตรงนี้เขาให้ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เป็นการขับเคลื่อนในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนดนะครับ แนวทางปฏิบัติทีมงานเนี่ย ทีมงาน พร้อมลงพื้นที่นะครับ ก็ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ของรัฐอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ภาคีเครือข่ายศึกษาข้อมูลการเข้าระบบบริการสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์จากคู่มือและสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ก็ได้แก่ ข้อมูลสตรีวัยเจริญพันธุ์นะครับแล้วก็มีการปรึกษาหารือร่วมกัน เข้าใจสภาพด้านสังคมของชุมชน สามารถที่จะอธิบายองค์ความรู้ ความพร้อมของสื่อและก็ประชาสัมพันธ์นะครับ การสำรวจสตรีวัยเจริญพันธุ์และการสร้างองค์ความรู้เนี่ยนะครับแนวทางปฏิบัติในขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นการให้องค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการ การตั้งครรภ์ซึ่งผู้ให้ความรู้จะต้องอธิบายหลักการเหตุผลความสำคัญของการป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนดรวมถึงรณรงค์ส่งเสริมประชาชนให้ความสำคัญกับการฝากครรภ์และดูแล ครรภ์เนี่ยอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกระทรวงมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายในระดับชุมชนนะครับตรงนี้ ผู้ที่ปฏิบัติลงพื้นที่นะครับก็จะต้องเรียนรู้ ร่วมแรงกันรณรงค์ป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนดนะครับต่อมานายทะเบียนนะครับนายทะเบียนเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตั้งครรภ์สำหรับคู่สมรสที่ไปจดทะเบียนสมรสนะครับ โดยอาจจะใช้สื่อประชาสัมพันธ์หรือแผ่นพับนะครับ ต่อมาในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย กำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะในเรื่องของการสำรวจ ข้อมูลสตรีวัยเจริญพันธุ์การเฝ้าระวังการตั้งครรภ์หากพบหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็ให้ปรึกษาหารือร่วมกับผู้ปกครองดูแลติดตามและนำเข้าระบบกลไกด้านสาธารณสุข เช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและสถานีอนามัยนะครับ ซึ่งการรณรงค์เนี่ยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนด โดยใช้สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับเช่นเสียงตามสายสปอตเสียงภาษากลางและภาษาพม่าเปิดทุกเช้าโปสเตอร์ขนาด A3 ติดสื่อณศาลาประชาคมหมู่บ้านที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านวัดโรงเรียน หรือภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกผ่านสื่อออนไลน์ทาง Facebook ทาง LINE ก็ได้นะครับตรงนี้ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ต่อมาในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการดูแลติดตามหญิงตั้งครรภ์ในชุมชนอย่างใกล้ชิดนำเข้าสู่ระบบกลไกด้านสาธารณสุข ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานีอนามัยการให้ความรู้หญิงตั้งครรภ์โดยใช้สื่อประกอบการสอน อาจจะเป็นภาพพลิกภาพวิดีโอดูแลติดตามการเข้าพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของหญิงตั้งครรภ์ตามคู่มือสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กในเล่มสีชมพูนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของอสมนะครับต่อมาในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นก็มีหน้าที่ในการจัดทำทะเบียนตั้งครรภ์ที่ได้จากการสำรวจทั้งคนไทยคนต่างด้าวคนย้ายถิ่นเพื่อติดตามเฝ้าระวังนะครับ จัดกิจกรรมสร้างองค์ความรู้เรื่องภาวะการตั้งครรภ์การคลอดก่อนกำหนดแก่ชุมชนอย่างน้อยเนี่ย1กิจกรรมต่อปีอบรมให้ความรู้สตรีวัยเจริญพันธุ์หญิงตั้งครรภ์ให้การสนับสนุนงบประมาณครุภัณฑ์นะครับเช่นรถพยาบาลรถบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินการดำเนินงานเพื่อดูแลติดตามรณรงค์ส่งเสริมป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดจัดทำนโยบายต่อเนื่องข้อบัญญัติเทศบัญญัติเพื่อป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนดนะครับ ใช้สื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์ติดภาพโปสเตอร์ณบอร์ดประชาสัมพันธ์เว็บไซต์และสื่อออนไลน์เปิดภาพวิดีทัศน์บนสื่อออนไลน์นะครับ สามารถใช้สื่อประชาสัมพันธ์ได้ทุกรูปแบบ การรับรู้ของข้อมูลการรับรู้ข้อมูลของหญิงตั้งครรภ์และวัยเจริญพันธุ์ คนในชุมชนตระหนัก ถึงความสำคัญของการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดนะครับตรงนี้ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย กลไกระบบการฝากครรภ์เนี่ยนะครับหญิงตั้งครรภ์เนี่ย นำเข้าระบบการฝากครรภ์กับสถานบริการด้านสาธารณสุขเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยศูนย์บริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลเป็นต้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลครรภ์การให้บริการตามกระบวนการด้านสาธารณสุขนะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ติดตามเยี่ยมเยือนและดูแลหญิงตั้งครรภ์อย่างใกล้ชิดหญิงตั้งครรภ์ได้รับบริการตามกระบวนการด้านสาธารณสุขได้รับสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเล่มสีชมพูนะครับนี่เป็น ในส่วนของ กลไกระบบการฝากครรภ์นะครับ ต่อมาเนี่ยช่องทางการส่งต่อ หากพบเจอหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่เนี่ยเมื่อพบว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ภายในชุมชน ให้ดำเนินการแจ้งผู้นำชุมชนอสม.ประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ไปฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์นะครับ 3 ก็คือ 3 เดือน ณ สถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ กรณีที่มีการพบเจอนะครับ หากพบเจอเด็กน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือถ้าต่ำกว่า 2,500 กรัมนะครับ เมื่อพบว่ามีญาติพี่น้องที่คลอดแล้วเด็กมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ต่ำกว่า 2,500 กรัมเนี่ยก็ให้ดำเนินการแจ้งผู้นำชุมชน อสม.ประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อพาไปสถานพยาบาลใกล้บ้าน ในการดูแลรักษาและแนะนำการรับประทานอาหารและโภชนาการที่ถูกต้องนะครับ หากพบเจอเด็กท้องก่อนวัยอันควรในพื้นที่ทำยังไงตรงนี้เมื่อพบนะครับ หรือรู้ว่าตนเองท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยก็ให้ดำเนินการแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน อสม.ครู เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พร้อมทีมสหวิชาชีพ เพื่อให้คำปรึกษาพาไปพบแพทย์ ฝากครรภ์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน ต่อมาแนวทางการช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ที่มีฐานะยากไร้เนี่ยนะครับ ท้องถิ่นสามารถช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ที่มีฐานะยากจน หรือยากไร้ในการรับส่งไปพบแพทย์เป็นประจำ หรือมีใบนัดแพทย์หรือพยาบาล เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาในการเฝ้าระวังและป้องกันการคลอดก่อนกำหนดนะครับ ตามระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือ ประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น พ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นคู่มือการดำเนินโครงการลดภาวะการคลอดก่อนกำหนดนะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นคำถามกันสักนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นคำถามเกี่ยวกับ หญิงตั้งครรภ์นะครับ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องไปฝากครรภ์ที่ไหน คำตอบก็คือต้องไปฝากครรภ์ณ อนามัยโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เด็กที่คลอดก่อนกำหนดมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง ก็ จะสังเกตการหายใจของลูกเพื่อระวังไม่ให้ลูกเนี่ยตัวเขียว หรือขาดอากาศหายใจ ดูสภาพแวดล้อมที่บ้านจะต้องสะอาดอยู่เสมอนะครับ หลีกเลี่ยงการพาเด็กเนี่ยไปในที่สาธารณะ ต่อมาเนี่ยหญิงตั้งครรภ์ควรฝากครรภ์ก่อนกี่สัปดาห์ 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือนนะครับ หญิงตั้งครรภ์ควรรับประทานอาหารอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัม นะครับ ตรงนี้ก็ต้องไป ดูว่าอาหารที่เหมาะสมนะครับ การสำรวจหญิงตั้งครรภ์ต้องสำรวจหญิงต่างด้าวด้วยหรือไม่คำตอบก็คือต้องสำรวจข้อมูลหญิงต่างด้าวด้วยนะครับ